สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Me De Channel คลิปต่อไปนี้อาจารย์จะวางเป็นสูตรหลักร้อยบน ประจำงวดวันที่ 16 สิงหาคม 2566 ก่อนที่เราจะไปชมคลิปกันมาดูคำเตือนก่อนนะคะ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม แนวทางที่ให้เป็นเพียงการคำนวณตัวเลขย้อนหลังทางคณิตศาสตร์ เพราะไม่มีใครทราบล่วงหน้าว่าเลขจะออกอะไร สุดแล้วแต่บุญวาสนาของแต่ละบุคคล ขออวยพรให้ทุกท่าน โชคดี จากช่อง Me De Channel โปรดกดติดตามเพื่อท่านจะได้รับชมคลิปใหม่ๆจากทางเรา ขอบคุณมากค่ะคลิปนี้มาดูสูตรหลักร้อยบนนะคะ หลักร้อยบนสำหรับ งวดวันที่ 16 สิงหาคมนะ จะได้เป็นเลขอะไรเอ่ยนะคะ สำหรับหลักร้อยบนสูตรเก่านะคะท่านผู้ชมของเก่านะที่อาจารย์วางให้นะคะ ของงวด 31 นะคะกรกฎาคมนี้อยู่ใน EP ที่ 11 นะคะ จะเป็นสูตรหลักร้อยบนทั้งหมด 7 สูตรเนาะจะได้ที่เด่น 8 นะคะรองที่ 4 4 5 9 แต่อาจารย์จะเน้น 8 8 4 9 นะคะ เน้นไว้ให้ 3 ตัวนี้นะ เพราะว่ามันตัวเลข 8 นะคะท่านผู้ชมมันชนเต็มพิกัดเลยนะ 7 สูตร ส่วนเลข 4 กับเลข 5 แล้วก็เลข 9 นี้จะชนที่ 5 ตัวนะคะ เพราะฉะนั้นออกมาแล้วนะคะที่ 4 5 8 FC ของอาจารย์นะคะ มีท่านหนึ่งเนาะกดไปที่ 853 นะคะ แต่ก็แล้วก็ตัด 53 เขาก็เลยได้แค่ 2 ตัวเนาะเพราะว่าเขาไม่ได้เอาตัวสำรองมาใส่ให้อีกที่อาจารย์ใส่ดาวให้นี่นะคะท่านผู้ชม ตามนี้เลยเนาะ แล้วก็ ตัวที่อาจารย์ มาทำให้ดูอีกหนึ่งสูตรนะคะ ก็คือสูตรนี้เนาะ6 7 8 ที่เขียนไว้ให้ด้านล่างนะ6 7 8 นะคะ ก็มีเลข 8 ใช่ไหมคะเนี่ยแล้วก็ 3 4 9 นะก็จะมีทั้ง 4 ทั้ง 9 นะคะ อันนี้ก็เข้าเดี๋ยวอาจารย์จะใช้สูตรนี้เอาไปแทนนะคะ สูตรที่ไม่ได้อยู่ในตรงนี้นะ แต่อยู่ตรงนี้นะคะ จะเป็นสูตรที่ 8 ตรงนี้นะคะ อันนี้คือสูตรที่ 8 นะ สูตรที่ 8 นะคะท่านผู้ชม สูตรนี้นะ เดี๋ยวอาจารย์จะเอามาแทนให้ในสูตรที่มันไม่เข้านะ สูตรไหนหลุดคัดออกนะคะ เอาสูตรนี้มาแทนให้นะคะ ตามนี้เลยเนาะเดี๋ยวเรามาเริ่มเรียบเรียงตั้งแต่งวดแรกนะคะสูตรแรก นะคะ ตามนี้นะคะสำหรับงวดนี้วันที่16 สิงหาอันนี้หลักร้อยขยับหน่อยนะ หลักร้อยบนนะอาจารย์นำมาทั้งหมดนี่ทุกสูตรเลยมาจากเล่ม2นะคะ เล่มที่2อาจารย์ก็จะไปหาเล่มที่2ดูสูตรแรกเลย สูตรที่1นะคะ สูตรที่ได้ ของเก่าได้3 4 3 4 9เนาะ เดี๋ยวหาก่อนนะแป๊บหนึ่ง ตามจริงอาจารย์แม็กไว้นะเนี่ย ทำไว้ตั้งแต่เมื่อวานนี้นะท่านผู้ชมแต่ยังไม่ได้ลงให้นะ เอามาลงวันนี้แม็กเมิกล่วงหายหมดแล้วนะท่านผู้ชม แม็กที่หนีบไว้ตัวแบบนี้นะคะนะ เอาตัวสูตรนี้เลยเนาะ453อันเก่าได้3 4 9 5 7 8เนาะ เอา3 4 9 5ไม่ใช่78นะคะท่านผู้ชมจริงๆนะมันต้องเป็น70นะ อันนี้3 4 5นะ ตรงนี้มันต้องบวกที่เลข3นะคะท่านผู้ชมบวกที่3ตั้งแต่งวดที่ออก703มาเลยเนาะเนี่ยสูตรนี้เข้านะคะ อาจารย์ไปไล่ตรงนี้นะเป็น78นะจริงๆต้อง7บวกกับ3เป็น10นะคะแล้วก็7บวก3เป็น10เนี่ยแก้ไขด้วยนะคะตรงนี้ ของเก่าอาจารย์เขียนไว้เป็นเลข8นี่ค่ะ นี่เห็นไหม จริงๆแล้ว4อาจจะชนะด้วยนะ เป็นเลข8 8ก็เลยเยอะนะคะท่านผู้ชมอาจารย์เขียนผิดเนาะขอประทานโทษไว้ด้วยเลยนะ ตามนี้แหละอันนี้ไล่ใหม่นะคะ3 4 9 5 7 0กับ3 4 9 5 7 0นะคะอันนี้570 2ล็อกนี่มันอันเดียวกันก็เลยต้องแก้ไข2อันเลยนะคะไปลอกตามกันมาตามจริงแล้วมันต้องบวกที่3นะคะ ทำให้เราไม่ได้เลข4เป็นตัวเด่นเลยเนาะ อันนี้โดยดูงวดใหม่มันผ่านไปแล้วนะคะพูดไปก็2ไพเบี้ยนะ เอา งวดที่23นะคะได้1 10 14 4กับ3เป็น10 4กับ7เป็น11 1 1 2 2บวก5เป็น7 7บวกกับ6เป็น13 3บวก2เป็น5 5บวกกับ3เป็น8ถูกต้องนะคะอันนี้1 2 7 3 5 8นะคะ เริ่มใหม่เนาะ1 2 7 3 5 8นะคะ1 2 7 3 5 8นะ อันนี้ถูกต้อง1 2 7 3 5 8เป็นสูตรที่1นะคะ ต่อมาดูสูตรที่2เลยนะคะ สูตรนี้เข้านะคะได้มีเลข4อยู่นะ สูตรที่2อันเก่าได้814730ใช่ไหมถูกต้องอันนี้เนาะอันนี้ก็เดินดีนะคะหลักร้อยเนาะนี่ค่ะ8 6 6 9นะ6 6 9เลข6มาเลยยาวมานะคะมีเครื่องหมายถูกทุกงวดนะ มีตัวหลักร้อยที่เราต้องการนะคะท่านผู้ชม มาถึงตรงนี้903 272 872 605 530แล้วก็453เลข4ตรงนี้ค่ะ สำหรับงวดนี้925 841 9เป็น10เป็น17 7บวก2เป็น9เอาได้9นะคะ925 841ถูกต้อง22งวดรวดเลยนะคะไม่หลุดเลยนะ สองสูตรนี้นะคะเป็นสูตร3ดาวทั้งหมดเลยนะ สูตร3ดาวนี้คือไม่หลุดเลย สองสูตรแล้ว ต่อมานะคะสูตรที่3สูตรที่3 สูตรที่3ของเก่าคือ4 5 6 7 8 9เดี๋ยวก่อนนะ4 5 6 7 8 9เปิดหาก่อนเข้าที่เลข4 4 5 6 7 8 9อ้าว4 5 6 7 8 9อันนี้ก็เป็นสูตรที่เราตามอยู่นะ เจอแล้ว อันนี้ทั้งหมด21งวดรวดเลยไม่หลุดเลยนะคะ สูตรเนี้ย อาจารย์ชอบเนี่ย สูตรที่3นะคะ งวดนี้ได้เป็นเนี่ยค่ะ5 6 7 8 9 0นะจากตรงนี้เลยนะคะท่านผู้ชม นี่106ยาวมาเลยนะ ปื๊ดเลยมีหลักร้อยทุกงวดนะเนี่ยตามเนี่ยคือตามมาหลายงวดแล้วนะคะท่านผู้ชมใช้อะไรเนี่ยนะ นี่สำหรับงวดนี้นะ5 6 7 8 9 0งวดที่แล้ว4 5 6 7 8 9นะเข้าเลข4นะตัวหน้านี้เลยเนาะ ตัวหน้านานๆถึงมานะมาทีนึงก็ตรงนี้เลยเลข1นี่นะคะ106แล้วก็ไม่มาเลยค่ะท่านผู้ชมเพิ่งจะมานี่แหละ4 5 6 7 8 9นะ สำหรับงวดนี้ก็5 6 7 8 9 0หลายตัวไม่ทราบจะเลือกตัวไหนแล้วต้องหาตัวชนนั่นแหละดวงดีก็ถูกนะคะดวงไม่ดีก็ไม่ถูกอย่างเงี้ย ต่อมางวดที่4สูตรที่4สูตรที่4ของเก่านะคะ น่าจะเอาสูตรที่6 7 8 3 4 9 6 7 8เดี๋ยวเจอสูตรไหนก่อนดูสูตรนั้นนะคะท่านผู้ชมอาจารย์เจอสูตรนี้ก่อน สูตร8 9 1 2 4 5นะคะ8 9 1 2 4 5อันนี้ก็ตามมาหลายงวดนะคะท่านผู้ชมตามจริงมันน่าจะเริ่มเข้าตั้งแต่งวดนี้นะคะ งวดนี้ที่อาจารย์บอกนะเอาตั้งแต่7เนี่ย ทำแล้วขีดไปเลยเนาะเริ่มเข้าจริงที่แบบยังไม่หลุดเลยนะก็คือ7 703มาเลยนะคะ ยาวมาเนาะสำหรับสูตรนี้นะคะนี่แล้วก็ตามมาหลายงวดแล้วนะ หลักร้อยนะคะท่านผู้ชม453นะมี453ล็อกเดิมนะคะงวดนี้891 245 891245อยู่ตรงนี้นะคะท่านผู้ชมเป็นสูตรที่5อันไหนเจอก่อนเอานั้นเนาะ จะได้ไม่ช้านะไม่ต้องไล่เรียบเรียง อันนี้ก็จะเป็น อันนี้หลุดไป2งวดแล้วกลับมาเข้า453แต่อาจารย์ยังไม่ได้ใช้นะไม่ได้เอามาลงให้ในนี้6อันนี้ก็เข้า อันนี้ก็เข้ามา3งวดติดเลย เป็น6 7 8อ๋ออันนี้อยู่นี่เลยนะคะ หลุดแล้วเข้านะคะท่านผู้ชมตั้งแต่งวดที่ออก196เนี่ยเริ่มจริงๆแต่งวดนี้นะคะข้างบนนี้มันยังล่อแร่ล่อแร่อยู่นะยังไม่ใช่สูตรนะคะ สูตรเริ่มตั้งแต่ตรงนี้เลยนะตั้งแต่196ยาวมาเลยนะระยะทั้งหมดเนี่ย11งวดนะแล้วหลุดงวดที่ออก1 872นี่นะคะ872นี่12งวดแล้วหลุดเนาะ ต่อมา13 14เนี่ย13 14 15ยังเดินอยู่นะคะงวดที่แล้วก็ใช้นะสูตรนี้ เข้านะคะเลข4 6 7 8 3 4 9ได้ล็อกเดียวกันนะคะ4ไปแล้วนะคงจะไม่4อีกนะคะท่านผู้ชม งวดนี้คือ6 7 8 6 7 8 3 4 9ได้ล็อกเดียวกับงวดที่แล้วเลย ตรงนี้นะ อันนี้มี2ดาวเพราะมันหลุดไปงวดหนึ่งเนาะหลุดไปงวดหนึ่งแล้วกลับมาเดินต่อนะ3งวดรวดแล้วนะคะท่านผู้ชมเข้าต่ออยู่แล้วนะ อาจารย์ว่าหลักร้อยงวดนี้น่าจะเข้าเพราะมันไปอยู่ในทางเลขของ สูตรข้อมูลบนด้วยนะคะข้อมูลบนจะมีทางเลขอยู่สองสูตรนะที่เป็นทางเลขแล้ว2สูตรนั้นก็มีเลขชนด้วยโอเคนะน่าจะเข้านะคะสำหรับงวดนี้ เดี๋ยวหาต่อนะ ต่อมาดูสูตรนี้นะคะ สูตรนี้ของ6อันนี้ของเก่าเข้าอยู่นะ ยังไม่ใช่6 7 8ที่อาจารย์มาเทิร์นให้นะ เป็นสูตรนี้นะคะท่านผู้ชมสูตรที่6สูตรที่6ตั้งแต่งวดที่ออก805สูตรนี้ทำง่ายนะคะทำไม่ยากนะแต่ก็เดินค่อนข้างดีนะตั้งแต่805มาเลยจะมีหลักร้อยมานะคะทุกงวดเลยนะคะท่านผู้ชมนี่อาจารย์สไลด์ให้เนาะยาวมาจนถึง530นี่ก็ยังเข้านะคะ450นี่ก็เข้าสำหรับงวดนี้เป็นงวดที่18 1 3 4 6 9 5นะคะ1 3 4 6 9 5เข้าหรือเปล่าเนาะ1 3 4 6 9 5อยู่ตรงนี้นะคะท่านผู้ชม มันเดินดีเนาะบางครั้งเดินดีๆบางทีมาถึงเวลาเราจะใช้ก็หลุดก็มีนะคะท่านผู้ชมเราก็เอาไปตามตัวเลขก็แล้วกันเนาะมันได้อย่างนี้ก็เอาแบบนี้นะคะ ไม่ทราบเข้าหรือจะหลุด ต่อมานะ สูตรที่780246สูตรนี้นะคะท่านผู้ชมที่อาจารย์เอา มาแทนให้นะของสูตรที่หลุดก็คือสูตรนี้นะคะท่านผู้ชม สูตรนี้ก็คือ68อ้าวอันนั้นมัน678เนาะอันนี้มัน68 678เอาคนละสูตรกันนะคะอันนี้อยู่ตรงนี้นะคนละอันกันเดี๋ยวดูก่อน678ยังไม่ใช่ เหลืออีกสูตรหนึ่งเนาะ780 780 241 56 5 6 7 8 0 2 4 1เอาเป็นสูตรนี้นะคะท่านผู้ชม สูตรนี้เป็นสูตรที่ อาจารย์ใช้เนื่องจากอันที่แล้ว ของเก่านะที่มันหลุดอยู่นะ อาจารย์เลือกใช้นะคะสูตรนี้ เดี๋ยวอาจารย์จะดูอีกสูตรหนึ่งนะสูตร78นี่มันได้เลขอะไรแสดงว่ายังไม่ได้อยู่ในนี้หรือเปล่าเดี๋ยวดูแป๊บหนึ่งเนาะเอาดูสูตรนี้ไปก่อนนะคะ196นะท่านผู้ชมเดินค่อนข้างดีแล้วงวดนี้มันไม่ได้หลุด 100% แต่มันไปอยู่ที่หลักสิบ สำหรับงวดนี้นะคะอาจจะกลับมาเข้านะคะท่านผู้ชมเพราะสูตรเวลามันหลุดแล้วมันจะเข้าอย่างตรงนี้นะคะเนี่ยที่อาจารย์ทำไป 2-3 งวดเนี่ยมันเข้าอยู่นะคะมันเข้านะคะเนี่ย แล้วมันพอมันหลุดใช่ไหมมันก็กลับมาเข้าแล้วอาจารย์จะเริ่มเอาตั้งแต่ตรงนี้เป็นสูตรที่1เนี่ยพออันนี้มันหลุดมันอาจจะเข้านะคะ780241แต่เราก็ใช้หลายสูตรช่วยกันเนาะเดี๋ยวเราก็ลองมาเช็คดี780241อันนี้เป็นสูตรที่8เดี๋ยวอาจารย์จะลองไล่สูตรนี้ที่678349นี่คือสูตรไหน678อาจจะอยู่ด้านหน้าป่ะ ที่อาจารย์ไม่ได้เอามาใช้งวดที่แล้วแล้วมองเห็นพอดีก็เลยมาเขียนไว้ด้านหลังให้แล้วมันเข้า678หาก่อนนะคะขอเวลา1 นาที ถ้าหาเจอนะ678นี่ค่ะสูตรนี้เนาะก็สูตรนี้ก็ใช้ไปแทนให้ไปแล้ว678349คือสูตรนี้นะคะท่านผู้ชมอาจารย์ที่เอามาแทนให้เนาะคือ678349เข้าอยู่นะคะ678349อยู่ตรงนี้แล้วสูตรที่4จบนะคะ ตรงที่ได้678349มันได้ล็อกเดียวกันนะคะท่านผู้ชมอันเก่าที่อยู่ตรงนี้นะเนี่ย678349นะคะงวดนี้ก็ได้อันเดียวกันเลยล็อกเดียวกันคือ678349นี่ค่ะตรงนี้นั่นแหละ ตรงอันนี้นะคะเนี่ยที่หลุดไปแล้วกลับมาเข้าเนี่ย แล้วได้ล็อกเดียวกัน678349ตามนี้นะคะครบละประมาณ7สูตรเนาะที่เราจะใช้กันมาเริ่มไล่เลยนะคะตั้งแต่สูตรแรกตัวแรก1นะคะ มี1 2 3 4 5 1มี5สูตรนะคะจาก7สูตรนะเอาไว้ก่อนนะ2 1 2 3 4 2มี4สูตรนะคะ1มี5 2มี4 3 1 2 3 3มี3สูตรนะคะ2อันนี้ไว้เอา3นี่ตัดออกไปเลยนะคะก็ตัดทิ้งไป4 4 1 2 3 4 5 4มี5สูตรนะ5มี1 2 3 4 5 5มี5สูตร6มี1มี2มี3 6มี3ตัดออกไปนะคะ3สูตรตัดออกไป7 7มี1 2 3 4นะ7มี4 8มี1มี2มี3มี4มี5มี6 8มี6 9 1 9 2 9 3 9 4 9 5 9มี5 0มี1 0มี2 0มี2สูตรนะคะตัวที่เยอะที่สุดมาไล่เลยนะคะก็คือ เลข8นะคะท่านผู้ชมเลข8นะ นี่ค่ะเลข8มีอยู่6สูตรเนาะ จาก7สูตรนะคะมี6สูตรตัวนี้เนาะ แล้วก็1 4 5ใช่ไหม1 4 5ที่จะมาเขียนไว้ให้นี่มีอยู่5สูตรก็จะเอาเป็น แล้ว6 กับ5แล้วกันนะคะคือเอา6สูตรกับ5สูตรนะตัวเยอะสุดนะก็คือ8แล้วลองที่1 4 5นะคะท่านผู้ชม1 4 5ตามนี้เลยนะ แล้วกำลังวันพุธนะคะคือ284นะคะท่านผู้ชม284นี่แหละ ตามนี้เลย ก็มีตัวสำรองอยู่8กับ1นะคะ1นี้เราไปเจอตรง สูตรเด่นบนนะคะแบบลูกโซ่เนาะ1เลข4นี่ก็ตัวนี้เหมือนกันนะเลข4มันมา4แล้วนะคะท่านผู้ชม4จะมา4อีกหรือเปล่าในแนวของหลักร้อยนะแล้ว ตัวเก่ามันชอบเดินด้วยนะคะท่านผู้ชมก็ลองเช็คดูแต่ในที่นี้อาจารย์ก็จะ สำหรับงวดนี้นะอาจารย์จะชอบไปที่เลข8เลยนะคะท่านผู้ชมเดี๋ยวมีหลักร้อยนะคะชุดพิเศษให้ชมนะแบบ3หลักนะคะ3หลักเดินดีนะงวดที่แล้วมีเลข4นะคะเข้าที่4นะเดี๋ยวอาจารย์วางให้เนาะ แยกส่วนไว้ก่อนแล้วกันนะเอามาตรฐานก็ส่วนมาตรฐานไปนะคะเผื่อใครชอบแนวทางแบบนี้แล้วชอบสูตรไหนก็ลองคัดออกไปนะคะแล้วก็ไปชนกับหลักร้อยที่ FC มีอยู่นะคะเพราะว่าอาจารย์ไม่ทราบว่า FC นั้นมีเลขอะไรกันอยู่บ้างนะ ตัวเด่นสุดนะก็คือเลข8นะคะท่านผู้ชมมีทั้งหมด6สูตร ตัวรองนะคะ1 4 5อันนี้อาจารย์ก็พยายามคัดเลือกแต่สูตรที่เดินค่อนข้างดีมาให้แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะงวดที่แล้วเข้านะคะแต่เข้าในตัวสำรองนี่ ทั้งหมดนี้เลยเนาะ ไม่ทราบว่าเป็นตัวไหนนะคะท่านผู้ชมเนี่ยถ้าเป็นสำรองนะแต่ตัวอาจารย์สำหรับงวดนี้ชอบหลักร้อยไปที่เลข8นะคะไม่ทราบจะเดินหรือเปล่า เอาตามนี้เลยเนาะหลักร้อยนะคะลองเปรียบเทียบดูของเก่าของใหม่นะคะท่านผู้ชม นี่แหละ ตามจริงแล้วตัวจริงๆตัวที่เราชอบนะคะเลข8สำหรับงวดที่แล้วก็ไม่มานะคะท่านผู้ชมมาที่สำรองนะคะ ทุกสูตรนี้ก็ล้วนแล้วแต่เดินดีนะคะแล้วส่วนกำลังวันนี้ก็มาที่เลข3นะเลข3มันจะมาที่หน่วยนี่นะคะก็คือเข้าของกำลังวัน สำหรับตัวนี้มันก็จะชนนะ ชน8ชน4แต่ว่ากำลังวันชนในแนวทางของหลักร้อยหรืออาจจะไปอยู่หลักอื่นอันนี้ก็ไม่ทราบได้เนาะตามนี้แหละ คลิปนี้จะเป็นสูตรหลักร้อยบนนะคะชุดมาตรฐานนะคะ เดี๋ยวอาจารย์จะไปพิมพ์ให้ในหัวข้อแล้วกันอันนี้คือของมาตรฐาน ชุดเขียนซะหน่อยแล้วกัน ชุดนะคะ มาตรฐานอย่างนี้นะ เขียนแบบนี้เนาะ เขียนผิดเขียนถูกนะคะ ในแนวทางของสูตรหลักร้อยตัวนี้นะคะ จะอยู่ใน EP ที่ 14 แล้วนะคะท่านผู้ชม ใครจะดูสูตรไหนต่อไปก็คอมเมนต์ขอมาได้นะคะ อาจารย์ลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ